ก็ได้มีสุขภาพที่ดีด้วยเพราะว่าในเรื่องของการวิ่งถือว่าเป็นการที่จะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ตกลง ที่นี่เปิดแล้ว
เปิดได้แค่นี้
อ๋อวันนี้มีตลาดต้นไม้ด้วย พี่อยากได้ต้นกระบองเพชรอ่ะ
ไปไว้ที่ไหนอะ
เป็นโต๊ะทำงาน อย่าไปวางเดี๋ยวค่อยมาดู ขอบคุณนะคะคุณลูกค้าจะเข้าหลายๆรอบไม่ได้นะคะ
Mini zoo แห่งนี้นะครับนะมีพื้นที่ทั้งหมด 4 ไร่นะครับนะ7ส่วนแสดงนะครับนะมีทั้งหมด7ส่วนแสดงนะครับนะมีนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับเต่าซูคาต้ายักษ์นะครับเต่าบนหัวเหลืองแรคคูนลิงกระรอกนะ
เต่าสอง
ลิงเทลลีเมอร์นะครับแล้วก็คาปิบาร่านะครับ
ไหนเต่าอยู่ไหน
มีให้ทุกท่านจะชม
เราต้องไปหาเต่าก่อนไหม
7 ส่วนแสดงนะครับ แล้วก็มีตลาดต้นไม้นะครับนะสามารถเข้าไปเดินเลือกชมได้นะครับนะ
เต้าคูน เขาเขียนว่าแรคคูน
ไหนนะคุณ
เขาเขียนว่าระวังตกนะ
<laughs> ไป ไหนๆเขาก็บอกให้ระวังละ
นี่คือลงน้ำเหรอ
หนูก็ลงไง
ไม่ ไหนอะแรคคูนน้องยังไม่เห็นเลย น้องไม่อยู่อ่ะ
หนูก็มองเขาไม่มองกันสิ
นี่ น้องหลับอยู่ตรงนี้
ไหน
อยู่ตรงนี้
โอ้
อยู่ตรงนี้น้องอยู่ตัวเดียวเหรอ
ทำไมเล็บคุณเราอยู่ในสภาพหมดแรงอย่างนั้นน่ะ
เอาที่ต้องไปถ่ายข้างหน้าตัวน้องเลยพี่ถึงจะเห็นหน้าน้อง
<laughs>
โอ้ย ร้อนแล้วมั้ง สงสัยจะร้อน โอ้ดูหมดแรงหมดเลยลูก
บอกว่า พวกเธอมาทำอะไรกัน นั่นพวกเธอมาทำอะไรกัน
น้องร้อน น้องร้อนจริงๆด้วยอ่ะ น้องบอกว่าเบื่อมนุษย์
<laughs>
เบื่อมนุษย์เหลือเกิน
นุชมาทำอะไรกัน
เบื่อมนุษย์เหลือเกิน
แต่ตัวใหญ่จัง
น้องร้อนอะสิ
ตัวพอๆกับแมวเลย
เรียกมาทำคอนเทนต์หน่อยมา เออนี่คิวเรียกมาดิเรียกให้เท่หน่อย
บอกว่านุชมาดูอะไรกัน
มนุษย์
นุช
มนุษย์มาดูอะไรฉัน
นุชมาดูอะไรกัน
อุ้ยดูน้ำที่บอก
สวัสดี เหงาไหม ตัวเธอ หันหน้าหน่อยแล้วมองกล้องหน่อยเย่ ร้อนไหมอ่ะ อุ๊ย
โชว์แล้วอ้าวมีอีกตัวพี่ธวัฒน์
หนู มีสองตัว
<laughs> มันขึ้นมาหากันแล้ว มันขึ้นมาแอวกันแล้ว อ๋อคอเคลียร์กันคอเคลียร์กัน อ่ะฉันคิวฉันเข้าบ้านมั้งละ
หนูถ่ายรูปไหม หนึ่งสอง
ดูน้องดิ
อะไรอ่ะ
น้องแบบล่ม
คือตัวอะไรอ่ะ
ห่านเนี่ย
ไหนอ่ะไม่มีป้ายเหรอนู่นไปดูป้ายหมด
มันเป็นห่านธรรมดา ห่านที่มี
นั่น อันนั้นคือ นด นดทำบ้านเราพัง
ที่น่าจะระวังลื่นในหลุมไม่รู้
รองเท้าไอ้นี่ดีอยู่ เข้าไปดูข้างในเถอะแล้วค่อยออกมา
ไม่ไหวค่ะ อ๋อตรงนี้ที่เขาให้ดูอีตัวนั้นน่ะอีที่เหมือนหนูแต่ไม่เหมือนหนูเนี่ยคาบิ
ตัวไหน
<laughs> คาบิบาร่า
ใช่เหรอ
นี่ไงนี่ไง
คาบิบาร่าได้ยินแต่คาบีด้วย
คาบี้ทับคาบี้
ไหนอ่ะ นู่น
ไหน
ใต้สะพานนู่น
โอ้โห
ตัวเบลอเลยไม่ใช่หนูแล้วแหละบอกเลย
นั่นน่ะสิ
มองไม่เห็นอ่ะ
ต้องเรียกหนู
มันยังเช้าอยู่อ่ะเขาบอกว่า มันยังเช้าอยู่นะครับ ตัวนี้อยู่ไหนอ่ะ
แต่ไม่เห็นลีเมอร์เลย ลีเมอร์อาจจะอยู่ในบ้านก็เป็นได้
โน้ต ไอ้โม่นู่น ไอตัวนั้นน่ะไอตัวที่มันอยู่ในการ์ตูนน่ะ
หน้าเหมือนแบบ ไม่ใช่หน้าเหมือนอีดัก่คูนนั่นแหละแต่ตัวเล็กกว่า
ใช ใช่
หน้าเหมือนอีดักคูนนะแต่ตัวเล็กกว่า
มองไม่เห็นเลย
หน้าเหมือนอีดักคูนด้วย
เดี๋ยวก่อน
หน้าเหมือนอีดักคูนเลย
เราจับภาพเธอไม่ได้เลย
เพราะเธอตัวน้อยมาก ร้อนมากเลย ถามว่าอากาศขนาดนี้ มนุษย์มาไหมกันเหรอ
ตัวมันนู่นอุ้ยจังสวย
อยู่ไกลเนี่ยแอบไม่ได้หรอก
และคุณอยู่
ไม่ใช่แล้วคุณ
มา
นู่นและคุณอยู่
แล้วคุณ
แล้วมาแล้ว
นู่น มันไม่โฟกัสข้างหลังอ่ะ
ด้วยอ่ะนั่นน่ะ
มีบ้านยัง
โอ๊ย
มันมองมันชัดไหม
ฮะ
ไม่มองไม่ชัดอะ
ช็อตช็อต
เห็นไหม ข้างในนะ
โอ้ยเห็นดอก
บายไปอื่นกันเถอะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
หนูยักษ์ไหนหนูยักษ์อยู่ไหน
โฟกัสไม่ได้ภาพเห็น
อืม ของหนู
ซูมอยู่เหรอ
ไม่
ไหนอะ โอ้ หันก้นเฉยเลย เป็ด
มันอยู่ร่วมกันได้
เนื้อ
มีให้ถ่ายอีก เฮ้ยเล่นน้ำได้ด้วย สามารถดูแนวคิดการออกแบบสวนสัตว์สมัยใหม่ได้ที่ศาลาการเรียนรู้หรือว่าศาลาก๋วยเตี๋ยวเรือด้านใน
ใช่ แล้วก็น่ารัก
แค่4 ไร่เอง
ศาลาการเรียนรู้ หรือศาลาก๋วยเตี๋ยวเรือข้างใน
ด้วย
มันไม่ใช่หนูมันเป็นหมู
<laughs>
มันเป็นหมู
นุชกำลังบูลลี่เรานะนุช
คาบินาร่า
ที่สั่งด้วย
คาบิบาร่า
อ๋อตัวเล็กปะ
คาบิบาร่า
ร้อนนะเนอะดูดิ
นุชกำลังบูลลี่เรา ดูท่าเจ
โอ้
ลิงมันขึ้นมาแล้ว
ร้อนนะ
ตรงมันจะเป็นหมูใช่ไหม
ร้อนจริงๆนะอยู่อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ถิ่นกำเนิด
เขาเป็นสัตว์อะไรอ่ะสัตว์
ไม่รู้เหมือนกัน
อเมริกาใต้ พบทางใต้ของอเมริกากลาง
ตอนเหนือของอเมริกาใต้
เอาเหรออ่ะตอนนี้
อายุน้อย
แต่เขาไม่ได้บอกว่าอยู่ในอุณหภูมิอะไรอ่ะ
แต่อเมริกาใต้ก็น่าจะร้อนอยู่นะ
ก็
ว่าตอนนี้ก็ประมาณว่าประเทศไทยนี่ร้อน ร้อนยิ่งกว่าอเมริกาใต้
นุช หมดรอบแสดงเราแล้วเรากำลังจะไปแล้วนะนุชอะไรอย่างเงี้ย
เห็นแต่ตูดเนี่ย น้องไม่หันหน้ามาเลย
น้องบอกว่าทางนี้แสงแดดมันแสบจ้าไม่สามารถหันมาได้
น้องลูกน้องน้อง
นะ
น้อง
เอาตูดไปเอาตูดไป เอาตูดไปเลย
น้องไม่หันหน้ามาเลยอ่ะ
นะ ไปเถอะ
อันนี้ไงนี่ไง
ไป ห่าน อ่ะตัวนั้นคือเลี้ยงร่วมกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ในสัตว์ของสวนสัตว์ใช่ไหม
ค่ะ ไม่รู้
อันนี้คือเลี้ยงร่วมกันไม่ได้อยู่ในประเภทที่สัตว์ที่แสดงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เห็นไหม
น้องห่านธรรมดาใช่ไหมคะ น้องห่านปากแดงด้วย
อันนี้คือเลี้ยงร่วมกัน ก็ ลงน้ำอีกแล้วหนูฤทธิ์
น้องร้อนน่ะอากาศขนาดนี้
ก็เราบอกนุชแล้วว่าวันนี้เราร้อน
โอ้ ตัวนั้นน่ะทนแดดทนลมอยู่ตรงนี้ ไม่กระดุกกระดิกเลยอะ โอ้ย น้องหมดตัวนิดเดียวเองอะ แต่ว่ามันทำตะไคร่มาถ่ายไม่ได้
ไม่ก็ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็ไอ้นี่สิ ไหน
2568 และเปิดอย่างเป็นทางการในปี 2570 นะคะ โดยเราสามารถดูแนวคิดการออกแบบสวนสัตว์สมัยใหม่ได้ที่ศาลาก๋วยเตี๋ยวเรือด้านในค่ะ สวนสัตว์ที่อยู่ภายใต้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะ มีทั้งหมด 7 แห่งค่ะ ได้แก่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์อุบลราชธานี สวนสัตว์ขอนแก่น และโครงการสวนสัตว์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
หวัดดี เธอ หวัดดี
ตอนนี้สัตว์ของเรามีเพียง 7 ชนิดเท่านั้นนะคะ ได้แก่นกกระเรียนไทย
เธอเธอ
เต่ายักษ์ซูมาตรา เต่าบึงหัวเหลือง ลิงเทลลีเมอร์ หรือว่าลีเมอร์หางแหวน และหนูยักษ์คาปิบาร่าค่ะ
น้องหันหลัง
ในวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะ
น้องบอกว่านุช
เราจะมีตลาดนัดต้นไม้ทางด้านซ้ายมือค่ะ
กินอยู่อ่ะ
เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งเหมือน กันนะคะ
กินอยู่ ตัวน้องนิดเดียวเอง
ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีตลาดนัดชุมชนเพิ่มเข้ามาค่ะ
หวัดดี หวัดดี
ตอนนี้ mini zoo เปิดทุกวันนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เปิดประมาณ8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งนะคะ เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันนะคะ แต่ท่านที่ประสงค์จะบริจาคค่าอาหารสัตว์สามารถสแกนผ่าน
อย่าสิ
QR code ได้ค่ะ
อ๋อ หนู
เข้ากองทุนเพื่อหมีแพนด้านะคะ
เราต้องอุดหนุนให้ลิงบ้าง
5 บาท 10บาทก็ได้ค่ะ ถือเป็นการสมทบทุนค่าอาหารสัตว์นะคะ ส่วนสวนสัตว์นะคะที่ย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตนั้นนะคะ
นี่ไงสนับสนุน ก็สี่ในขาดอีก 3
ถ้าอยู่กันก็เลี้ยงกัน
เธอเขาไปแล้วนะ
ไม่สนหรอกไอ้นดบ้า
ชุมชนนะครับ การเรียนรู้สำหรับน้องๆนะครับที่
หนู
ต้องการความรู้เกี่ยวกับสวนสัตว์
หนูจะกินอย่างเดียวไม่สนใจมนุษย์โลกอย่างเธอ
มีการเปิดทุกวันนะครับไม่มีการปิดห้ามนะครับ
อย่ามาถ่ายเรานะตอนเกีย
ถ้าเกิดท่านใดสนใจที่จะร่วมบริจาคนะครับกองทุนหมีแพนด้านะครับค่าอาหารสัตว์
น้องเหมือนลิงกระรอกตรงไหนเนี่ย
หน้าส่วนแสดงได้เลยนะครับ
นางตัวเล็กเหมือนกระรอกใช่ไหม
คือลิงแล้วหางเป็นกระรอกหรือเปล่า
5 บาท 10 บาทไม่ว่ากันนะครับนะ
นาง นางตัวเล็กเหมือนกระรอกพี่เขาเข้ามานี่แล้ว
เงินนี้ก็จะนำไปนะครับ เพื่อเป็นค่าอาหารสัตว์
เลือกกินอยู่
นะครับ
กินอะไรดีนะ
เรามีการดูแลสวนสัตว์ทั้งหมดอยู่6สวนสัตว์นะครับ
กินไม่ลงละนุชมายืนดูอยู่ได้
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับสวนสัตว์นครราชสีมาสวนสัตว์สงขลานะครับสวนสัตว์อุบลแล้วก็สวนสัตว์ขอนแก่นแล้วก็มี1คนละสัตว์นะครับนะ
แล้วเธอก็
ใหม่หรือสวนสัตว์ดุสิตที่เราขุดจากซอยกันนะครับมาสร้างที่นี่นะครับ เราก็บอกประชาสัมพันธ์ให้เราด้วยนะครับ ส่วนการสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่นะครับ ก็จะสร้างในปี 2566 นะครับ จะเปิดให้ประชาชนเข้าใช้ในเฟสแรกนะครับ ในปี 2568 เราจะสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี 2570 นะครับ ส่วนข้อมูลต่างๆนะครับถ้าท่านอยากรู้เพิ่มเติมสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ที่ศาลาความรู้นะครับ เป็นศาลารูปเรือนะครับนะข้างในก็มีพวก
อ้าว หวัดดี
มาสเตอร์แพลนนะครับสิ่งก่อสร้างนะครับ
หวัดด
การสร้างเป็นีเฟสไหนเฟสไหนนะครับนะฮะสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะฮะคอกสัตว์อยู่ตรง
อุ้ยขู่ด้วย
หนูขู่ทำไมอ่ะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไหนนะครับ เราไปดูให้เป็น ศึกษาข้อมูลไว้ก่อนนะครับก่อนปี 68เราจะมาเจอกันนะครับเป็นรูปแบบในพื้นที่
เกะกะควรจะกินไป
300 ไร่นะครับธัญบุรีแห่งนี้นะครับ
น้องไปเลยข้างบนข้างบนข้างบนออกไปข้างล่างเลย เห็นแต่ตูด
โอ้ลมเย็น
ใครที่เคยไปเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตสมัยก่อนนะครับ
ตูดน้องเนี่ยตูดน้อง
ที่ประตูสวนจิตนะฮะจะมีรูปปั้นสมันเก่าแก่อยู่หนึ่งตัวนะครับตอนนี้เราก็ได้นำ
มันอยู่ข้างล่างมันเหมือนน่า
สมันตัวนั้นครับนำมาติดตั้งที่หน้าส่วนแสดงของ mini zoo นะเป็น สมันทองเหลืองนะทองแดงครับนะเป็นของแท้ครับนะอายุประมาณ
หวัดดี
50 ปีนะครับนะอยู่แต่สวนสัตว์
ดูดิ น้องยืนคอยาวสูง
เฮ้ยมีจระเข้เปล่าโยกในบ่อน้ำอ่ะ
ยืนกระเหลี่ยงลงมายาวมาก อันชันแต่น้องตัวใหญ่มากเลยเนาะเหมือนกับนกกระจอกเทศ
มาเดิน ไหนตัวอะไรลูกตัวอะไรเมเบลตัวอะไร
ก็เวอร์ไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นนกกระจอกเทศ
ไม่แต่ว่าตอนเขาเอง
ไม่
กำลังจกอะไรกิน
บอกให้นกซาฟารีมาบินลงดีไหม นกซาฟารีอ่ะ
ตัวใหญ่จริงๆเนาะ
ใคร แล้วใครถือกุญแจล่ะ
มีสองตัวเหรอ มีอย่างละสองตัวเหรอ
ทำปะ
ทำสิ
เท่าไหร่
50 บาท
ไปเถอะ น้องจะยืนโชว์แบบความหยิ่งสง่า
หมายถึงว่าไปเหอะคือกลับบ้านเลย
ใช่
หมดแล้ว
ดูมึงก็ได้เต่า เต่าหัวเหลือง
หยาบคาย
อีเต่าบึง
อู้ ดูเหมือนจะมีความสุขที่สุดแล้ว
มีบ่อน้อยมากค่ะ บ่อแค่นี้เอง
โอ้หวัดดี
ห้ามแย่ โอ้
หวัดดีหวัดดี
เรามากินผักบุ้งเรามากินน้ำตรงนี้
โน้ตเราแค่มาเดินโชว์ตัว มันเหยียบเลย
ไม่ได้กินน้ำเหรอคะ โอ้ แถวนี้ไม่มีที่ไหนให้ไปสิงหรอ
ฮะ
แถวนี้ไม่มีที่ไหนให้ไปสิงหรอ
ก็มีบิ๊กซี
แสดงแรกนะครับจะเป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับนะเป็นนกกระเรียนที่เคยสาบสูญนะครับนะไปจากประเทศไทยแล้วนะครับนะปัจจุบันนะครับนะ
ถ้าเป็นห้างก็เป็นบิ๊กซี
เราได้นะครับทำการเพาะขยายพันธุ์นะครับจนปล่อยนกกระเรียนนะครับคืนสู่ธรรมชาตินี้
โฮมโปร
ดูโฮม
นะครับ คืนสู่ธรรมชาติหน้านั้น
ไปทำหาดูโฮม
ประเทศไทยนะครับนะไปแล้วทั้งหมด 144 ตัว นะครับ จากที่แต่ก่อนนะครับ
ก็ถ้าย้อนขึ้นไปข้างหน้าก็จะมีคาเฟ่
เราไม่มีนกกระเรียน
ของพระเทพอ่ะ
นะครับนะ
เต่าหัวเหลืองโอ้
ตอนนี้ก็มีนกเอี้ยงบินอยู่ในน่านน้ำ
หัวเหลืองตรงไหนโอ้โหทุกคนไปกระจุกด้วย
น่านฟ้านะครับนะของประเทศไทยครับส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะ
มันอยู่ในร่มต่างหาก
เรียนเป็น พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับนกเอี้ยงจะชอบหากินตามพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับกินหญ้าแห้วทรงกระเทียมครับกินขนาดเล็กนะครับนะนกกระเรียนที่โตเต็มวัยครับสูงประมาณครับ 160-170 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังเป็น1ใน 19นะครับของสัตว์ป่าสงวนของประเทศไทยนะครับ สัตว์ป่าสงวนนี่คืออะไรครับสัตว์ป่าสงวนนี่คือเป็นการคุ้มครองครับทุกอย่างนะครับตั้งแต่ขนกระดูกนะฮะ
ถ่าย คืออะไรอ่ะ
คือห้ามมีไว้ครอบครองครับนะถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
ถ่ายให้รู้ไง ก็ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้นี้
เต่าอยู่ในหลุม
ส่วนที่สองก็เป็นเต่ายักษ์ภูมิราชนะครับนะเป็นเต่าบกที่ใหญ่เป็น
นาง
อันดับ3ของโลกนะครับนะรองจากเต่ากระ
อยู่แต่ใน
ใหม่ รอคิวหลายแป๊บหนึ่งนะครับ
อยากได้อ่ะ
จะเลี้ยงเหรอ
รดน้ำบ่อยไหมอะคะ
รดน้ำ3-4 วันรดทีนึงค่ะ
หนูเอาต้นเนี้ย
เอาต้นไหนดีคะอันนี้เนาะหยกดำ รดให้เปียกเลยนะคะเวลารด
ชุ่มเลยเหรอคะ
ใช่แต่ไม่ต้องรดบ่อย
หนูเคยเลี้ยงแล้วมันก็ตาย
ถ้าแบบนั้นแปลว่ารดน้ำบ่อย บางคนเขาจะแบบกลัวต้นไม้แบบว่า
ต้นนี้กับต้นนี้ต้นไหนสวยโห
นี่ค่ะอันนี้สวย
มา อันนี้สวย
อันนี้เป็นหนามเดี่ยว
เอาไหนโอ้
เอาถึงนั้นเอานี้สองต้นค่ะ
อ่า
ค่ะ3 ต้น 50นะคะ
สามต้น50มีตังค่ะร้อย หนูเอาอยากได้ต้นไหน
ไม่หนูไม่เลี้ยงหนูเลี้ยงไม่ไหว
เดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงไง
อืม
อันนี้จ้ะ
นี่นอนน้องดินเลย
เขาจะเลือดแดงนะไม่สวย
นะ
สั้นๆง่ายๆ ไม่มี ที่ตอนเรามาทางนี้เหรอ
เรามาทางนู้น
จริงๆถ้าดูจากคลิปวิดีโอแล้วก็คิดว่า ไม่ต้องมา อ้าว โอ้นี่ไงนี่ไงอ๋อ